ボールは友達だ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะยังไม่ได้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับตัวใหม่หรือ gacha ใหม่เข้ามานะฮะเอ่อไอที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันเป็นของเก่า rerun เฉยๆแต่วันนี้ครับผมจะมาคุยเกี่ยวกับ Panel Mission นะ ซึ่งก็มีหลายคนสอบถามผมเข้ามาเยอะผมเลยว่าทำคลิปดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะโดยผมจะอธิบายรายละเอียดรวมถึงตัวละครที่ สมมุติคุณไม่มีตัวละครเหล่านั้นเนี่ยคุณสามารถหาได้จากไหน โอเคครับมาดูกัน เริ่มต้นนะฮะ ไปดูข่าวทางหน้าเกมก่อนนิดนึงก็ยังดีสำหรับข่าวทางหน้าเกมนะฮะก็จะมี Mini Dream Collection ที่ผมบอกว่าเป็นตู้เก่า rerun นั่นแหละก็จะมี misaki นะครับที่เรียกว่าปรับความสามารถมาค่อนข้างดูดีแต่ก็สู้ตัวใหม่ล่าสุดไม่ได้นะเทียบกันไม่ได้นะครับ เอ่อเข้ามาอัปเรตให้เราเลือก โดยตัวละครไฮไลท์ก็จะเป็น misaki นั่นแหละและตัวละครอื่นๆนะฮะที่เราสามารถเลือกนะฮะได้อีกสามตัวก็คือตัวละครเหล่านี้ครับ ก็จะเป็นตัวละคร Dream Fest นะฮะเก่าๆมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง จากที่ผมดูนะฮะ ณตอนนี้ไม่น่ามี เหตุผลนะฮะมันใกล้ครบรอบแล้วมันใกล้ครบรอบจริงๆนะ เพราะฉะนั้นไอการที่จะมาเลือกตัวเก่าๆเหล่านี้เนี่ยผมจึงไม่แนะนำนะเพราะฉะนั้นครับแม้ว่าคุณจะอยากได้ misaki นะผมแนะนำให้ข้ามครับ ข้ามเลยอย่าเสียใจอย่าเสียดาย ข้ามได้ข้ามเลยนะครับ ใกล้ครบรอบแล้วและอีกอย่างนะครับตู้นี้นะครับมาวันที่ยี่สิบห้านะมาวันที่ยี่สิบห้าครับแล้วก็อยู่ยาวประมาณสองอาทิตย์ครับ นี่ ก่อนที่มันจะออกไปเนี่ยตู้ช่วงครบรอบเนี่ยก็น่าจะเริ่มมากันหลายตู้แล้วคุณสามารถเลือกสินค้าได้ไม่ต้องรีบนะ ต่อไปครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ Panel Mission นะฮะ Panel Mission ครับก็เป็น mission ใหม่สามตัวซึ่งซึ่งทั้งสามตัวเป็น Goalkeeper ครับคุณสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับทีละอันทีละอันนะครับ เมื่อเล่นครบคุณก็จะได้ตัวละครครับเพียงแต่ว่า เอ่อ mission คราวนี้มันจะมีความยากเล็กน้อยหากคนไม่เข้าใจหากคนไม่เข้าใจอาจจะมีความยากเล็กน้อยและมันจะบังคับตัวละครบางตัวด้วยนะฮะ ให้เราแบบเออเช่นเซี่ยวจงกวงสีฟ้าอะไรพวกนี้ ถ้าเราไม่มีตัวละครเหล่านี้เราจะหาจากไหนโอเคก่อนที่จะไปคุย Panel Mission ครับไปดูกันที่ตัวละครก่อนว่าจะหาจากไหนได้บ้าง อย่างแรกนะครับของฟรีเลยนะฮะไปดูกันที่ shop เลยตัวขาดตัวไหนไปดูที่ shop นะฮะมันจะมี shop ที่เรียกว่าอ่า Medal Offer Medal นะฮะนี่ตรงนี้เลย นี่เลย เราจะสามารถหาตัวละครเหล่านี้ได้แบบไม่ต้องใช้ Dream Ball แต่ต้องมีแต้มนะซึ่งแต้มก็หาไม่ยากครับอย่างบอลขานสีฟ้าเนี่ยหลายคนไม่มีนะฮะผมก็ไม่มีครับ ก็แลกตัวนี้ไปใช้ได้นะฮะผ่านเหมือนกัน ผ่านเหมือนกันครับ หลายๆตัวนะมันอาจจะไม่ได้ครบทุกตัวนะฮะแต่ว่ามันก็มีเยอะมากๆอย่างเช่น พี แอร์ สีฟ้าเป็นต้น มีหลายตัวมากๆที่สามารถ ตรงเงื่อนไขกับ quest และคุณเอาไปใช้ได้ จุดแรกนะฮะไอตัว R นี่ผมไม่อยากจะพูดถึงนะ จุดที่สองครับก็คือด่าน ด่านด่านตัวเก่าๆอ่ะ ตรงนี้นะฮะคุณสามารถไปหาด่านตัวเก่าๆ ตรง Red Red Map นี่นะครับเลื่อนไปด้านหลังๆนะฮะคุณจะเห็นตัวละครที่เป็น เอส เอส อาร์ ตัวกล่องมากมายให้คุณฟาร์มครับอาทิเช่น เซี่ยวจุงกวงสีฟ้าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันมีนะไอ้ตัวนี้ นี่นะฮะเซี่ยวจุงกวงสีฟ้าหากคุณไม่มีใช้ มาเล่นด่านเพื่อเอาตัวละครได้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาตัวละครนะครับ เอ่ออาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมไม่ได้ได้ได้ดูทุกตัวแต่เกือบทั้งหมดก็จะอยู่ที่นี่แหละ คุณสามารถหาได้ อืมเพิ่มเติมนะครับหากใครมี ตั๋วตั๋วเก่าๆ ที่สามารถเลือกตัวละครได้คุณก็สามารถใช้ได้นะ มามาดูเรื่อง mission กันดีกว่าครับ mission นะฮะก็จะแบ่งเป็นสิบ mission แต่ว่าทำจริงๆแค่เก้า เก้า เก้าเท่านั้นเพราะว่า mission ที่สิบนะเมื่อเราทำครบเก้านะฮะมันก็จะ complete อันที่สิบทันที โดย mission รอบนี้นะครับจะแบ่งเป็นสามสีครับสีฟ้าสีเขียวสีแดงครับมาดูอันแรกนะครับมันจะทรงเดียวกันหมดเลยอันแรกเนี่ย ทำประตูสิบประตูใน complete นี่นะครับคุณสังเกตให้ดีนะครับ ทำประตูสิบประตูใน complete บางคนไปเล่นเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เอ๊ะทำไมพี่มันไม่ขึ้น incomplete นะครับมันไม่ใช่มันไม่ได้มีตัว L นะ <laughs> นี่นะ ให้ไปเล่นตรงนี้นะครับสิบประตูตรงนี้ นี่เลยลีกหรือ rank ก็ได้สิบประตู complete สิบประตู อะไรก็ได้ ต่อไป อันที่สองครับ ใช้โอซาระซึบาสะสีฟ้าใน complete ก็เมื่อกี้แหละ rank match หรือว่า league mode สองโหมดนี้นะฮะ ใช้โอซาระซึบาสะ ไม่ต้องใช้หรอกเอ่อ เอาว่า ใช้ซึบาสะหรือเจอซึบาสะสีฟ้าก็ได้คือเราไปเล่นแมตช์เราเจอซึบาสะสีฟ้า quest ก็ทำงานแต่เราพูดกันตรงๆนะครับ เออเลือกตัวละครเราเองดีกว่าเนาะมันจะได้จึงจะได้บังคับได้นะครับซึบาสะสีฟ้าครับ อันที่สามครับ play match นะครับ เล่นแมตช์กับปีแอร์สีฟ้าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามก็ได้ แน่นอนว่าเหมือนกับซึบาสะเมื่อกี้ก็คือตัวสำรองก็ได้นะเอาจริงๆแต่อยู่ใน ball slot ไม่ได้นะฮะ ต่อไปครับเหมือนกัน ใช้วิกตอริโนหรือเจอวิกตอริโนสีฟ้าใน league match หรือ rank match นะครับ จะเป็นตัวสำรองก็ได้ ใครไม่มีตัวละครก็ไปลองหาจากเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะ ต่อไปก็จะเริ่มมีความแตกต่างแล้ว อันนี้ครับใช้เซี่ยวจุงกวงนะฮะเซี่ยวจุงกวงนะครับ สีฟ้า เอ่อหรือว่าเจอเซี่ยวจุงกวงสีฟ้าก็ได้ ก็คือ จะเล่นเองเราใช้เองหรือเจอคู่ต่อสู้ใช้เซี่ยวก็ได้ แน่นอนว่าต้องเป็น online match เท่านั้นนะ online match เท่านั้น อืม ก็คือ rank match นั่นแหละครับ rank match ต่อไปครับ อันนี้นะ อันนี้ง่ายครับ ใช้หรือเจอผู้เล่นสีฟ้าใน rank match แป๊บเดียวครบ ต่อไปครับใช้โซดะหรือเจอโซดะสีฟ้าใน online match เหมือนกัน แล้วก็ ไหนว่า ดูละอันแล้วก็อันสุดท้ายนะฮะที่หลายคนงงครับเบาคานนะฮะเบาคานครับ match up นะครับอันนี้ อันนี้ rank match online match อย่างเดียวไม่ได้ต้อง match up ก็คือเข้าไป match up ไม่จำเป็นต้องชนะ match up โดยการใช้เบาขานสีฟ้าหรือเจอเบาขานสีฟ้าเนี่ย ห้าครั้งก็จะผ่านครับ และสุดท้ายครับเล่น rank match เจ็ดแมตช์จบครับง่ายดายมากๆนะครับเมื่อผมพูดสีฟ้าไปแล้วนะครับสีเขียวสีแดงที่ผมจะพูดเนี่ยมันก็คล้ายๆกันครับอันนี้นะครับ สกอร์ยิงสิบลูกนะครับในลีกหรือออนไลน์ ใช้อาคาอิสีเขียว หรือเจออาคาอิสีเขียว ในลีกหรือออนไลน์ แล้วก็ซีโนซีโนเฮอร์นันเดสสีเขียวนะฮะในลีกหรือออนไลน์ไอ้พวกที่แบบตัวละครที่คุณแบบว่ามันไม่ค่อยเก่งเนี่ยคุณเซตทีมไปเล่นในลีกก็ได้นะ แบบเซตเป็นเซตเลยแบบ ต้องการตัวไหนคุณเซตพร้อมกันไปหมดเลยไปเล่นในลีกเลยก็ได้อันนี้คาร์ลอสซานตาน่านะครับสีเขียวในลีกครับ ในลีกหรือออนไลน์และอันที่ห้าครับ เอ่อเล่นริวาลสีเขียวหรือเจอริวาลสีเขียวในออนไลน์ครับ อันที่หกครับเหมือนกันครับ ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันขอโทษขอโทษ match up ห้าครั้ง เมื่อเจอผู้เล่นสีเขียว ก็คือก็เหมือนเล่นธรรมดาแล้วก็ไป match up กับผู้เล่นสีเขียวหรือใช้ผู้เล่นสีเขียว match up ในออนไลน์ อันนี้ครับ match up หรือ match up กับซึบาสะสีเขียวเนี่ยในออนไลน์ match up กับซึบาสะสีเขียวในออนไลน์ แล้วก็อันนี้นะครับ match up คาวในออนไลน์ครับทำไมมันไม่เหมือนกัน อ๋อ อันนี้ต้องใช้เองนะ อยากของซึบาสะเนี่ย คู่ต่อสู้ก็ได้อันนี้เราใช้เอง ขาวสีเขียวในออนไลน์ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ rank match เจ็ดอัน จบ ผ่านหมด สุดท้ายครับสีแดง ยิงสิบลูกครับ ในลีกหรือออนไลน์ครับ ใช้เฮียวงะโคจิโร่สีแดงนะ เฮียวงะโคจิโร่ต้องเป็นสีแดงนะต้องเป็นสีแดง ในลีกหรือออนไลน์สำรองก็ได้ ต่อไปชไนเดอร์ครับสีแดงในลีกหรือออนไลน์ สำรองก็ได้ แล้วก็อันที่สี่ครับ diaz สีแดงนะฮะในลีกหรือออนไลน์ ง่ายครับง่ายเริ่มง่ายแล้วมันเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับ เจนจิเล่นะครับ ในออนไลน์อันนี้ไม่มีลีกนะออนไลน์อย่างเดียว อันที่หกครับ match up ครับตัวละครสีแดงอะไรก็ได้นะครับในออนไลน์ อันที่เจ็ดครับ match up hino เรียวมะ สีแดงในออนไลน์ครับ อันที่แปดครับ ใช้จุน match up ใช้จุนสีแดง match up ในออนไลน์ และ สุดท้ายครับ เล่น rank match ครับ ก็นั่นแหละจบละ แน่นอนว่าโกทั้งสี่ตัวอยู่ระดับสี่ดาวใช้การได้จริงนะอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ถือว่าเป็นของฟรีที่ดีสุดๆหลายคนก็ อาจจะงงและสงสัยเพราะว่า อืมทำไมผมเล่น story mode ไม่ผ่านก็อย่างที่ผมบอกนะฮะต้องเล่นตรงนี้นะ complete นะลีกหรือออนไลน์บางบางอันเนี่ยถ้าเป็นลีกเนี่ยคุณก็จัดไปเลยเช่นให้ใช้เซี่ยวจุงกวงสีฟ้าในลีกอะไรพวกเนี้ยอันไหนจัดได้จัดเลยทีละ สามสี่ ตัวพร้อมกันเนาะเล่นสามครั้งในลีกก็จบแล้วซึ่งไอ้ลีกเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้คุณ ทำคะแนนดีๆก่อนนะแล้วค่อยไปทำแบบแบบที่ผมบอก แล้วก็ตัวละครเนาะหาไม่เจอก็ไปหาตามช็อปตามด่านครับใช้ได้หมด โอเคครับ ก็ ถือว่าไม่ยากเกินไปหากคุณเข้าใจ เพราะว่าแม้จะต้องเอาเงื่อนไขเอาตัวอ่อนๆลง แต่มันไม่ได้กำหนดว่าคุณต้องชนะและไอชนะ match up เช่น คุณมีเบาขานสีฟ้าอ่อนๆอ่อนๆแบบ สู้ใครไม่ได้เลย มันมันต้องการแค่ match up ครับ คือเข้าไป match up คุณไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ ประมาณนี้ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ